ธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม คืออะไร นี่คือรูปแบบการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ของธุรกิจเครือข่ายค่ะ ถ้าท่านต้องการจะอุปถัมภ์ใครสักคนเข้ามาในทีมโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลา กับการนำเสนอข้อมูลมากมายหลายชั่วโมง และเพิ่งมารู้ว่าเขาไม่ต้องการที่จะทำ หรือถ้าเขาต้องการ เราก็ไม่ต้องอธิบายมากมายกว่าเขาจะเข้าใจว่าการตลาดเครือข่ายคืออะไร จากหนังสือนำเสนอ สี่สิบห้า วินาทีของดอนเฟียล่าที่เปลี่ยนแปลงผู้คนมาแล้วมากมายทั่วโลก และกลายมาเป็นวิดีโอนำเสนอแบบง่ายๆ โดยโค้ชพร เอ็ม แอล เอ็ม ออนไลน์ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักธุรกิจเครือข่ายที่กำลังสร้างองค์กรขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ ทุกวันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าทุกคนต้องการจะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองที่สมบูรณ์ มีเงินมีเวลามีสุขภาพ แล้วท่านรู้จักสักกี่คนล่ะคะที่เป็นแบบนั้น อย่างพนักงานประจำก็ต้องรีบตื่นแต่เช้าใช่ไหมคะ เพื่อเข้างานให้ทัน รายได้ก็มีเพดานค่ะ มีจำกัดตามงานที่ทำนั่นเอง แต่ถ้ามีอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการก็จัดการเองทุกอย่าง เวลาก็หมดไปกับการหาเงิน จะไปไหนก็ห่วงร้านห่วงของ จะไปไหนก็ไม่สะดวก ถ้ากลุ่มคนที่เกษียณก็ทำงานจนกระทั่งมีเงินก้อนหนึ่ง ก็อยากจะไปเที่ยวอยากมีอิสระ แต่ลืมไปว่าหมดเวลาแล้วค่ะ ร่างกายไม่ไหวแล้วไปไหนก็ลำบากค่ะ และถ้าท่านต้องการที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆล่ะคะ อยากจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ก็ทำได้ เราพบวิธีที่จะให้คนคนหนึ่งได้เรียนรู้ที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองได้จริงๆค่ะ โดยการทำธุรกิจตามระบบที่ใช้งานได้ง่าย ซึ่งคนทั่วไปสามารถทำงานนี้ได้ ระบบนี้ไม่ต้องเป็นนักขายค่ะ และเมื่อใดก็ตามที่ท่านได้ตระหนักถึงคุณค่าและเข้าใจมันจริงๆ ท่านก็จะสามารถแนะนำธุรกิจนี้ให้กับใครก็ได้ เพราะไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เรียนรู้ ก็จะสามารถสร้างธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ แต่สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยคือท่านจะต้องมีแรงปรารถนาและใจรักที่มากพอค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ลงมือทำให้ไปถึงเป้าหมายหรือความฝันให้สำเร็จนั่นเองค่ะ ความลับของระบบที่กำลังจะสอนนี้ก็คืองดพูดค่ะ พูดให้น้อยที่สุด ยิ่งท่านพูดมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งคิดว่า ทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลา จงจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ เวลาเนี่ยเป็นข้ออ้างที่สำคัญที่สุด ที่ผู้คนใช้ปฏิเสธธุรกิจนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ท่านก็ยังไม่ต้องรู้อะไรมากนะคะ แค่คุยกับใครสักคนหนึ่งที่กำลังอยากจะได้อะไรสักอย่าง หาให้พบนะคะว่าเขาอยากจะได้อะไร และก็นำเสนอวิดีโอนี้ค่ะ เพื่อตอบคำถามในใจเขา และให้เขาได้ศึกษาสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ค่ะ เพื่อเปิดช่องทางใหม่ให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นเอง และเมื่อเขาดูจบ เขาก็จะเข้าใจการตลาดเครือข่ายค่ะ นี่คือเรื่องสำคัญค่ะ เพราะเหตุผลอันดับหนึ่งที่ผู้คนไม่ทำธุรกิจนี้ ก็เพราะว่าเขาไม่เข้าใจความเป็นไปได้ของธุรกิจนี้ค่ะ และเมื่อถึงตอนนี้พวกเขาจะเข้าใจการตลาดเครือข่าย เปรียบได้ว่าเขารู้วิธีขับพาหนะค่ะ และพวกเขาก็พร้อมที่จะให้ท่านนำเสนอพาหนะ ซึ่งก็คือบริษัทสินค้าหรือแผนการตลาดนั่นเองค่ะ แล้วต่อไปล่ะคะ มาถึงจุดนี้แล้วท่านจะต้องทำอะไรต่อ ท่านก็จะใช้เครื่องมือหรือทีมของท่านให้ออกมาพูดแทนท่านนั่นเองค่ะ เครื่องมือที่ดีที่สุดในยุคนี้ก็ต้องวิดีโอค่ะ วิดีโอจากบริษัทของท่าน สะดวกค่ะ เข้าถึงง่ายค่ะ ส่วนทีมของท่านก็ได้แก่ upline ที่สูงขึ้นไปตามสายงานที่ท่านเข้าร่วม พวกเขาเหล่านั้นก็คือผู้อุปถัมภ์ของท่านนั่นเองค่ะ สมมุติว่าท่านมีผู้มุ่งหวังคนแรก นั่นเท่ากับว่าท่านได้ทำการนำเสนอ สี่สิบห้า วินาทีไปแล้ว และผู้มุ่งหวังคนนั้นก็ได้ดูวิดีโอแล้วค่ะ แล้วท่านก็เชิญผู้มุ่งหวังคนนั้นมาพบกับท่านและ upline ของท่านเพื่อทานกาแฟด้วยกันค่ะ บอกให้ผู้มุ่งหวังรู้ก่อนนะคะว่า upline ของท่านจะเป็นผู้อธิบายธุรกิจนี้ในนามของท่าน และเมื่อ upline กำลังทำงานให้กับท่าน ท่านก็จะต้องเป็นคนจ่ายค่ากาแฟค่ะ และจ่ายจนกว่าท่านจะสามารถอธิบายธุรกิจนี้ด้วยตัวท่านเองได้นั่นเองค่ะ การตลาดเครือข่ายหรือ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยเป็นหนึ่งในหลายวิธีค่ะที่บริษัทต่างๆเนี่ยใช้ในการเคลื่อนไหวสินค้าไปสู่ผู้บริโภค ซึ่งเติบโตเร็วที่สุดค่ะ รวมถึงยังถูกเข้าใจผิดมากที่สุดอีกด้วยค่ะ วิดีโอนี้จะสร้างความรู้ความเข้าใจว่าอะไรคือ เอ็ม แอล เอ็ม และอะไรที่ไม่ใช่ รวมถึงวิดีโอนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยให้ท่านฝึกสอนคนในองค์กรในการเริ่มต้นได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ เอ็ม แอล เอ็ม หรือการตลาดหลายชั้นเนี่ยเราแยกทำความเข้าใจดังนี้นะคะ การตลาดก็คือการเคลื่อนไหวสินค้าจากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภค หลายชั้นก็หมายถึงระบบการจ่ายเงินจ่ายผลตอบแทนเราแบ่งจ่ายให้กับคนที่เป็นเหตุให้สินค้านั้นเคลื่อนไหวไปสู่ผู้บริโภคนั่นเองค่ะ แล้วการตลาดโดยพื้นฐานเนี่ยจะมีประมาณนี้ค่ะ หนึ่งคือการขายปลีก เช่นร้านขายของชำร้านขายยาห้างสรรพสินค้า ข้อที่สองคือการขายตรงค่ะ ขายตรงเช่นการขายประกัน การขายที่ถึงผู้บริโภคโดยตรง หรือเราไปเสนอขายตามบ้านนั่นเองค่ะ ข้อสาม การตลาดหลายชั้นหรือ เอ็ม แอล เอ็ม คือสิ่งที่เราจะพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจในวิดีโอนี้นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ การสั่งสินค้าทางออนไลน์ ตอนนี้กำลังเติบโตเป็นอย่างมาก เพราะว่าง่ายค่ะ สะดวกค่ะ อยากซื้ออยากได้อะไรเมื่อไหร่ คลิกนิดเดียวค่ะ ได้ทันทีค่ะ ข้อห้าค่ะ การขายที่ผู้คนมักจะสับสนกับ เอ็ม แอล เอ็ม แต่ดูคล้ายๆกันเนี่ย ก็คือพีระมิดนั่นเองค่ะ และมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพราะพวกเขาไม่สนใจในการเคลื่อนสินค้าไปสู่ผู้บริโภค แล้วท่านจะเรียกมันว่าการตลาดได้อย่างไรล่ะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ เอ็ม แอล เอ็ม ต่างจากการขายปลีกและการขายตรงก็คือ ใน เอ็ม แอล เอ็ม ท่านอยู่ในธุรกิจเพื่อตัวท่านเองค่ะ แต่ไม่ใช่โดยตัวท่านเองค่ะ คนส่วนใหญ่ชอบซื้อแต่ไม่ชอบถูกขาย นักธุรกิจมากมายล้มเหลวเพราะพวกเขาพยายามจะสร้างองค์กรโดยเน้นไปที่การขาย ซึ่งไม่ถูกต้องค่ะ แต่การขายของท่านจะเกิดขึ้นเองอย่างเป็นธรรมชาติระหว่างสร้างองค์กรนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สินค้าก็ต้องเคลื่อนไปสู่ผู้บริโภคอยู่ดี ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีใครจ่ายเงินให้กับท่านค่ะ สินค้าในบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ส่วนใหญ่ใช้การโฆษณาแบบบอกต่อ ปากต่อปากค่ะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยบริษัทจึงมีงบมากมายในการที่จะพัฒนาสินค้าเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดีที่สุด แล้วก็สามารถที่จะแบ่งปันหรือหาสมาชิกได้ง่ายค่ะ แต่อย่านะคะ อย่าพยายามขายโปรแกรมธุรกิจของท่านให้กับคนอื่นโดยลำพังด้วยตัวท่านเองนะคะ ท่านต้องใช้เครื่องมือค่ะ และก็ทีม การสร้างธุรกิจให้สำเร็จท่านจำเป็นจะต้องอุปถัมภ์และก็สอนไปพร้อมๆกันค่ะ สอนอะไรเหรอคะ สอนเขาในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ รวมถึงการให้คำมั่นสัญญาในการที่จะช่วยเหลือพวกเขา และนี่คือการสร้างธุรกิจของพวกเขานั่นเองค่ะ และข้อเท็จจริงขององค์กร เอ็ม แอล เอ็ม กับองค์กรพีระมิดก็คือ พีระมิดจะมีเพียงคนเริ่มต้นก่อนเท่านั้นค่ะ ที่จะมีโอกาสขึ้นตำแหน่งสูงสุดได้ค่ะ ส่วน เอ็ม แอล เอ็ม หรือการตลาดเครือข่ายเนี่ย ทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างองค์กรที่มีขนาดใหญ่มากกว่าคนที่อุปถัมภ์เขาได้เสียอีกนะคะ การตลาดเครือข่ายเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วมากกว่า หกสิบ ปีค่ะ และสร้างอิสรภาพให้กับผู้คนมาแล้วมากมายค่ะ ด้วยระบบที่ขยายตัวแบบทวีคูณ จึงสร้างยอดขายได้อย่างมหาศาลค่ะ และก็ทำให้ผู้คนหลากหลายอาชีพต่างเข้ามาเรียนรู้ เพื่อที่จะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองในแบบที่ต้องการจริงๆ แล้วการขยายตัวแบบทวีคูณมันเป็นอย่างไร แล้วอะไรในธุรกิจเครือข่ายที่ท่านไม่ควรทำค่ะ รวมถึงสิ่งใดที่ท่านจำเป็นจะต้องทำ ท่านต้องไม่พลาดนะคะ อี พี ต่อไปค่ะ แล้วพบกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ